สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับผมเจมส์ครับ ในช่อง James Tum Rai วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ ไกด์รอดนะครับอของเจ้า Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ นะครับ เป็นไกด์รอดแต่งนะครับ ยี่ห้อ ผมอ่านชื่อยี่ห้อไม่ออกนะ ได้มาจากร้านเบนซ์กล็อกนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเทียบกันครับว่ามันแตกต่างจากไกด์รอดเดิมจากโรงงานยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เทียบน้ำหนักก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบน้ำหนักกันนะครับ อันนี้ไกด์รอดเดิมนะครับ ของโรงงานอยู่ที่ สิบสอง กรัมนะครับ ไกด์รอดแต่งนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อ่าจะมีน้ำหนักมากกว่าเดิมนะครับ อยู่ที่อ่า เจ็ดสิบห้า เปอร์เซ็นต์เลยนะครับอ่าก็คือเอา ยี่สิบเอ็ด ลบ สิบสอง นะครับ แล้วก็หารตัวตั้งต้นนะครับ ก็คือ สิบสอง คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับว่าตัวนี้นะครับ ไกด์รอดแต่งนะครับ มีน้ำหนักมากกว่าเดิมนะครับ มากกว่าตัวไกด์รอด โอ อี เอ็ม นะครับ หรือว่าไกด์รอดที่มาจากโรงงานนะครับ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าแต่ถ้าเทียบกับน้ำหนักปืนโดยรวมก็ไม่เท่าไหร่ครับ นิดเดียว มันแค่เพิ่มขึ้นมา เก้า กรัมนะครับ แต่ว่า อ่า เก้า กรัม โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะลด recoil ได้มากน้อยแค่ไหนกันนะครับ โอเคครับ ไปรับชมคลิปกันครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบไกด์รอดกันนะครับ เป็นไกด์รอดของแต่งนะครับ เดี๋ยวจะยิง อ่า สองมือนะครับ ห้านัด เพื่อทดสอบแรง recoil แล้วก็ยิงหนึ่งมือ มือเดียวนะครับ ห้านัด อ่า เดี๋ยวดูเทียบกันนะครับ โอเค อันนี้ผมจะยิงสองมือที่หัวนะครับ แล้วหนึ่งมือที่ลำตัวนะครับ โอเค สองมือที่หัว ห้านัดก่อนนะครับโอเคครับ หนึ่งมือนะครับสี่นัดเองนะครับ ไปดูเป้ากันนะครับ อันนี้ไกด์รอดของแต่งนะครับ อ่า ไกด์รอดของแต่งนะครับ อ๋อ ผมยิงไปเกินนะครับ ผมยิงไปหกนัดนะครับ อ่า นี่นัดแรกนะครับ ที่ยิงสองมือ แล้วก็ อันนี้กระตุกไกนะครับ นะครับ แล้วก็มา นัดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สองสามสี่ห้าหกนะครับ ก็อยู่บริเวณหัวทั้งหมดนะครับ อันนี้ยิงสองมือนะครับ อันนี้ยิงมือเดียวนะครับ ยิงไปสี่นัดนะครับ อ่า ทั้งหมดรวมกันเป็นสิบนัดนะครับ กับ ไกด์รอดของแต่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเทียบกับ ไกด์รอด จากเดิมๆของโรงงานกันนะครับ อันนี้เราจะทดสอบยิง ห้านัดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ที่หัวนะครับ ยิงสองมือแล้วก็ ยิงมือเดียวนะครับ ที่ลำตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม เริ่มนะครับ ต่อไปยิงมือเดียวนะครับ ที่ลำตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนกันครับ ที่ระยะ เจ็ด เมตรนะครับ นี่ยิงสองมือนะครับ ที่หัว ของเดิมๆนะครับ ไกด์รอด อันนี้ยิงมือเดียวที่ลำตัวนะครับ กลุ่มก็จะบานกว่านิดนึงนะครับ อาจจะเล็งไม่ดีด้วยนะครับ อันนี้ รีบไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทียบกันนะครับ ระหว่าง ของเดิมๆกับของแต่ง แล้วก็เดี๋ยวไปดู recoil แบบ slow motion กันนะครับ นัดที่สามจะเห็นได้ชัดเลยว่าปืนที่ใส่ไกด์รอดของแต่งจะกลับมาอยู่ในตำแหน่งพร้อมยิงเร็วกว่าปืนที่ใส่ไกด์รอดธรรมดาจากโรงงานนะครับ เป็นกันยังไงบ้างครับ พอจะเห็นข้อแตกต่างระหว่างไกด์รอดเดิมกับไกด์รอดของแต่งกันบ้างไหมครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้ Glock สี่สิบสาม และ Glock สี่สิบสาม X ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ